รู้สึก เหมือนอยู่บ้านเหมือนไปงานวัดที่บ้านเราเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ก็เป็นสถานที่ที่เราจำลองประเทศไทยมาอยู่ตรงที่หน้ารัฐสภาเลยนะคะ
ทุกคนนี่คือมาด้วยใจจริงๆ มาด้วยใจเพื่อทำให้กับพุทธศาสนากับวัด
I've been to Thailand a couple times. We happen to find this festival. Super happy to be here and support it.
I love Thailand. I will go there every year.
นานๆไม่ได้กลับเมืองไทยแล้วก็นึกถึงแบบสงกรานต์บ้านเรา
มินนิโซตาเป็นสงกรานต์ festival ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ ผมอยู่ที่งานมินนิโซตาสงกรานต์ Festival นะครับ งานสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาณตอนนี้นะครับ ปีนี้จัดเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ส่วนตัวผมมาเป็นปีที่ 2 นะครับ คนไทยบางคนขับรถกันมา 8-9 ชั่วโมงเลยนะครับ มาจากแคนาดาก็มีนะครับ ชิคาโกก็เยอะนะครับ วันนี้ครับไปชมบรรยากาศภาพสวยๆ แล้วก็บรรยากาศในงานกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่คนไทยนะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่มินนิโซตามาจากไหนครับพี่
พี่มาจากนอร์ทดาโคตาจ้ะ
ว้าว พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพี่บีค่ะ
พี่บีขับรถมากี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ 8-9 ชั่วโมงค่ะ
จะบอกว่าเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ว้าว
เพื่องานนี้โดยเฉพาะเพื่ออาหารไทยค่ะ แล้วก็ อยากมาเห็นแอนโทเนียค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างเจอแอนโทเนียแล้ว
โอ้ยสวย <laughs> สวยมากแบบดีใจค่ะแบบดูสิ <laughs> ดีใจมาก
คือนอร์ทดาโคตาถ้าเทียบกับมินนิโซตานี่เป็นไงครับ
อ๋อเล็กมากเลยค่ะ เล็กเล็กเล็กกว่าค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเมืองน้ำมันค่ะ พี่อยู่ที่นี่มา 16 จะ 17 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วมี ชุมชนไทยอยู่ไหมครับ
น้อยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเมืองที่พี่อยู่ก็จะมีแค่ ไม่ถึง 10 คนได้ซ้ำค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้ก็คือมาถึงที่นี่คือพี่ตื่นเต้นเลยไหมครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เหมือนได้กลับบ้านเลย อยากให้เขามาเห็นค่ะแบบว่า คนไทยแบบสามัคคีจัดงานกันแบบนี้ดีมากเลยค่ะ อยากให้เขามาเห็น อยากให้เขามาชมด้วยค่ะ
It is,
Yeah, it is. We're so grateful that we found this. I've been to Thailand a couple times, and we happen to find this festival. Super happy to be here and support it, enjoy the food and the hospitality.
Yes, Thai food is our absolute favorite, so we are in paradise here.
After this, we're going to get some Thai iced tea for sure. It definitely wants to make me go back Koh Phangan and Surat Thani and Bangkok. And so, I haven't been to Chiang Mai. Don't want to go to Chiang Mai, of course. But once we go back to Thailand, because they're incredibly friendly, just openness and super friendly people.
All right. Thank you so much.
Yeah, you're quite welcome.
We are very grateful to be here in Minnesota to celebrate the Songkran Festival with everyone. This is our first time in Minnesota, so we're very excited. Everyone is so friendly and so lovely and so engaging in our culture and the shows that we provide for everyone. So we just want to say thank you so much for being involved, being engaged, and coming to enjoy the celebration together.
ดีใจมาก ๆ ที่ ต่างชาติรับ วัฒนธรรมของเรานะคะ ประเพณีของเราทุกคนพร้อมใจกันมาเที่ยว แล้วก็ทุกคน happy กับ festival ของเรามากๆค่ะ แล้วก็ทุกคนได้ให้การต้อนรับของเราเนี่ยอย่างอบอุ่นกันมากๆเลย เรารู้สึก happy แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากกลับมาอีก
เราก็ได้มีโอกาสนะคะไปร่วมงานต่างๆนะคะของงานเทศกาลสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งสี่ภาคเลยของทางประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราได้มารู้สึกว่ามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะคะ เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ อยากจะให้ร่วมสืบสานกันทุกๆปีเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าคนไทยมาเยอะแล้วเขาจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจัดทุกปี
อะไรที่ชอบที่สุดตอนณเวลานี้
ชอบที่เขาใส่ชุดไทยแล้วก็เดินไปเดินมาให้ต่างชาติได้เห็นว่าความเป็นไทย <laughs> มันสวยงามอะค่ะ
ตั้งแต่เดินเข้ามาครับ location ซึ่ง location ที่จัดฟังก์ชันงานเนี่ยสวยมาก สวยจริงๆ รวมถึง stage ที่เขาให้แบบว่า open สำหรับคนไทยเป็นที่ยอมรับ ในระดับต่างชาตินะครับ แล้วก็ รวมถึงตอนที่พิธีเปิดนะก็จะมีเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ของฝ่าย เมือง city เองเนี่ย ชอบมากครับ
My bucket list as a U.S. Senator is to visit Thailand. So we're going to remember that because you're going to have me back at this festival. I'm going to get some Thai food before I leave because my husband, it is his favorite.
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเห็นว่าเป็นคนกะเหรี่ยงเหรอครับ
กะเหรี่ยงค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
แม่อยู่ลำปางค่ะ
อ๋อ แล้วมาอยู่อเมริกานานยัง How long have you been here?
Oh, 20 years.
20 years. วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
It's fun. They took picture with Miss Thailand.
She is so beautiful. Oh, she's gorgeous.
When you go to Thai festival, you have to try the sugar cane. Always. To me, it's better with ice. People don't like with ice, but it's a good, sweet, refreshing drink, especially for the summertime.
What else do you like?
What else do I like? Of course, the som tam and then khao niao with the mango sticky rice, all of that good stuff. Can't wait for more years to come.
อ๋อชอบมากเลยค่ะ นี่รอมาหลายอาทิตย์มาก มาทุกปี ปีนี้ปีที่ 4 หรือปีที่ 5 แล้วค่ะ
Can you introduce yourself? What's your name?
Sure, I'm Laura, and I'm really excited to be here today. It's a beautiful day, and this event is gorgeous. Whoever put this together, it's just amazing. And at every turn, there's something exciting to see, and beautiful dancers, and just makes me want to move and dance. And I'm about to get some fabulous food, and I'm so excited. I love the lantern, the beautiful photo spots where kids can run through it and play and get beautiful photos and wonderful memories.
Today's experience is always a great experience at Songkran, Minnesota. I think this is my second or third time here, and I always have a good time. The vendors are very good. All the food is good, and this is the first time I attended the premier chef. It's very good. The delicious cooking, and
Nothing to pay for me.
Just tastes very good today. Oh, I love Thailand. I will go there Every year.
Okay. All right. Thank you so much.
Yeah.
วันนี้เป็นรอบโชว์สองรอบครับ ผมทำต้มข่านะครับ ต้มข่าไก่ ซึ่งเป็นแบบสูตร original กับผัดกะเพราเนื้อ US เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาสอนอาหารไทยตั้งใจคืออย่างน้อยก็เขาจะได้ซื้อวัตถุดิบไทยที่มาจากประเทศไทย ถูกไหมฮะ รู้สึก ตื่นเต้นนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่างานสงกรานต์ที่นี่เนี่ยเป็นงานสงกรานต์ที่ว่าใหญ่ที่สุด นะครับ คิดว่าใหญ่ที่สุดนอกประเทศไทยแล้วเพราะการจัดงานในต่างประเทศไม่ได้ง่ายครับ การขายอาหารที่นี่ก็เอารายได้เข้าไปวัด ผมเองก็นำคณะมาแล้วก็นำงบประมาณส่วนหนึ่งที่มาช่วยสนับสนุน
ครับตอนนี้เรามาอยู่กับสาวๆ แล้วก็สวยๆ นะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมินนี่ค่ะ
น้องมินนี่กับพี่
พี่เนกค่ะ
พี่อยู่ที่มินนิโซตากันเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่ปีที่ 4
รู้สึกยังไงกับมินนิโซตาบ้าง
หนาวค่ะ แล้วก็แต่ อยู่ไอโอวามาก่อนพอมาอยู่ที่นี่มันก็เลยแบบ มีอาหารหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ไม่เหงา มีกิจกรรมมาตลอด
ไอโอวานี่ อย่างนี้เราต้องคุ้นเคยกับสวนข้าวโพดอะสิ
ใช่ แล้วก็
เต็มไปหมดเลย
พวกฟาร์มหมูฟาร์มไก่ไปมาหมดแล้ว
แล้วน้องมาที่นี่ย้ายมานี่คือมาทำงานหรือว่า
มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ไอโอวาก่อน แล้วก็เรียนจบมหาลัย เสร็จแล้วก็ย้ายมาที่นี่
แล้วเราสาขาไหนครับ
คณะคณิตศาสตร์ประกันภัยค่ะ
คณิตศาสตร์ประกันภัยคืออะไรครับ
Actuarial Science ก็คือ จะเป็นเกี่ยวกับ collect data ของลูกค้าค่ะ แล้วก็มา analyze ว่าคนเนี้ยควรจะให้ประกันหรือเปล่า แต่มันก็จะมี 2 ประกันก็คือประกันชีวิตกับประกันพวกประกันรถประกันสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แปลกดีเนอะพี่มาจากที่ไหนเอ่ย
วินนิเพกครับ วินนิเพกแคนาดา
ว้าว กี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ 8 ชั่วโมงครับ นานๆไม่ได้กลับเมืองไทยแล้วก็มีเวลาอยากจะมา นึกถึงแบบสงกรานต์บ้านเรา
เรารู้สึกไงครับ วันนี้มาถึง
ดีใจมากไปกันเองครับ เจอคนไทยเยอะแยะ อยู่กันมา 20 ปีแล้วครับ
ที่แคนาดา
ครับ
มีสงกรานต์แบบนี้ไหมครับ
มันมีแต่ภาคกลางคืน
อ๋อ
เป็นจัดในฮอลล์ที่แคนาดามันหนาว
ค่าครองชีพที่อเมริกาเหมือนกับแคนาดาไหมครับ
ก็ถูกกว่า
อย่างกะเพราไข่ดาวจานหนึ่งประมาณกี่เหรียญครับที่นู่น10กว่าดอล
10กว่าดอล
อ๋อน้อยกว่า
น้อยกว่า
แล้วเห็นที่กลุ่มที่ใส่เสื้อช้างกางเกงช้างกันมา รู้สึกยังไงตอนนี้
โอ้ภูมิใจครับ ไปหาซื้อกันมาเห็นเป็นรูปธรรม
มันเห็นเป็นรูปธรรม จับต้องได้
ใช่
งานสงกรานต์แบบนี้นะครับ จะขาดไม่ได้เลยก็คือพวกของที่เป็นของไทยๆอย่างเช่นกางเกงช้างที่อยู่ในมือพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ พี่ชื่อเหมียวค่ะ สนุกมากค่ะ ส่วนมากคนต่างชาติ ไม่ว่าจะไทยม้งพม่า ลาว จะเข้ามาที่นี่ เด็กวัยรุ่นที่นี่เริ่มจะสนใจกางเกงช้าง ซึ่ง
อืม
ที่ร้านจะขายกางเกงช้างนะคะ
ครับ อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ค่ะ พี่ขายตัวละ15 เหรียญ
ก็ reasonable
ค่ะ แล้วก็จะเน้นกับลูกค้าว่าเวลานั่งให้ดึงขึ้น เพราะไม่งั้นเดี๋ยว
เป้าขาด
เป้าขาดมันมีประวัติมา
และ made in อะไรครับ
อันนี้ Made in Thailand ค่ะ
made in Thailand เลย
ค่ะ Made in Thailand แต่จะบอกว่า Made in China เปล่าพี่ไม่แน่ใจ เพราะเขาบอกว่า China กับไทยหัวมันจะกลับกัน ซึ่งบางตัวพี่ก็มีหัวกลับเหมือนกัน
เออเนอะ
แล้วก็ส่วนมากจะไม่ค่อยต่อราคา ถ้าไม่ต่อราคาเนี่ยพี่มีทั้งแจกทั้งแถม
พี่เนี่ยอยู่มินนิโซตาอยู่แล้วเหรอครับ
ค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
พี่มาอยู่ตั้งแต่ปี 2006
2006 ก็ประมาณ
ประมาณ 17-18 ปี
10 รู้สึกยังไงบ้างครับมินนิโซตา
ชอบค่ะ ที่นี่เรายังมีโอกาสหาเงินได้ง่ายกว่าอยู่เมืองไทย ถึงเราจะอายุมากขึ้นจะเข้าเลข 6 แต่เรายังรู้จักหาเงินได้อยู่
เป็นไงบ้างครับวันนี้
อ๋อก็เหนื่อยนะแต่ว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจคือมันคล้ายว่าปีที่3แล้วอ่ะเรามาเจอกันอีกแล้วอ่ะ
ปีที่ 3 ครับเบื้องหลังอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะเบื้องหลังอาหารของวัดพรมนะคะ
มีอะไรบ้าง
มีส้มตำมีผัดไทยมีขนมจีนมี appetizer
การเตรียมนี่มะละกอวันนั้นกี่ลัง
มะละกอปีนี้50ลังค่ะถ้าเกิดอากาศไม่ดีนะส้มตำมันจะขายไม่ดีแต่ถ้าเกิดอากาศดีอากาศร้อนนะส้มตำจะ popular มาก
อ๋อพี่ๆที่ ยืนเสิร์ฟยืนทำอะไรกันพวกนี้คือ
อาสาหมดเลย
ไม่มีรับเงิน
ไม่มีจ้างเลยไม่มีเลยค่ะทุกคนนี่คือมาด้วยใจจริงๆมาด้วยใจเพื่อทำให้กับ
วัด
พุทธศาสนากับวัด
ตำแบบไหนคนถึงอยากทานเมื่อกี้ผมเห็นคน
ค่ะ
ม้งหรือกะเหรี่ยงมาทานเขาก็ชอบ
ส้มตำลาว
ตำลาวเหมือนเดิม
ค่ะคือ ที่พิเศษเลยจริงๆเนี่ยคือปลาร้าเนี่ยพี่นอมเนี่ยเอาสูตรที่พี่นอมเนี่ยคิดค้น เพราะพี่เป็นคนอีสานที่เคยรู้ว่าประวัติมายังไงก็คือเป็นคนอีสานเกิดมากับส้มตำอ่ะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นแล้วพี่ก็เลยได้สูตรส้มตำก็คือสูตรปลาร้ามากับแม่ได้สามีก็เพราะปลาร้าด้วยนะเพราะจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
ก็คือตอนเด็กๆขายส้มตำกับพี่สาวแล้วก็หนุ่มๆมาเห็นว่าหน้าตาเราค่อนข้างดีนิดนึงเขาก็เลยขายส้มตำเอาไปมาก็เลยได้แฟน
พี่เจี๊ยบมาจากรัฐอะไรครับ
จากอิลลินอยส์ค่ะ ชิคาโกค่ะ
โอ้ขับกี่ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมงไอ้6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงขนกันมากี่คนครับ
ขนของมาเยอะค่ะ5 คนค่ะ
5 คนทำไมถึงอยากมาเปิดขายข้าวเกรียบปากหม้อที่มินนิโซตาครับ
ใช่ คือพอเราทำอันนี้ได้เราก็อยากเอาให้มันนะ โฆษณาเมืองไทย
อันนี้เป็นสูตรไหนครับ
สูตรก็พี่ก็ดูดู YouTube นี่แหละ แล้วพี่ก็ทำออกมา แล้วมันก็เออคนเขาบอกได้ก็เลยต่อ
อ๋อ ข้างในนี้ก็คือเป็นไส้หมูเหรอครับ
สาคูค่ะ ไส้เดียวกันแล้วแหละค่ายมันก็จะไส้เดียวกันซึ่งเป็นค้รั้งแรกปีแรก
อ๋อ ครับ โอ ครับ
ที่พี่ทำขนมเบื้องสำเร็จ
<laughs> แล้วก็จะไปเปิดที่งานไหนนะครับ
<laughs> ทำแล้วก็สำเร็จ ก็จะไปที่ชิคาโกไทย
Festival
Festival
จำวันที่ได้ไหมครับ
วันที่ 8 กับวันที่ 9 เดือนมิถุนายนนะคะถ้าใคร
โอเค
อันนี้ก็แวะไปได้นะคะ
ปี 2024 นะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับจุดที่เป็นอาหารอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมเห็นข้าวซอยหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุงอิงค่ะ
และพี่อุงอิงทำอะไรอยู่ที่ชิคาโก
เปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่ชิคาโกค่ะ
อ๋อ ชื่อว่า
ชื่อร้าน Rainbow ไทยค่ะ
Rainbow Thai
Rainbow Thailand แล้วก็มีร้านคิมเบอรี่ค่ะ
ครับ โอ้สองร้านเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะขายออนไลน์ที่ตลาดนัดในชิคาโก ชื่อร้านครัวกาสลองค่ะ
อ๋อ พี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ เป็นคนเมืองเลยเหรอครับ
ค่ะลำปางเชียงใหม่ค่ะ
ลำปางเชียงใหม่
ค่ะ
ตอนนี้นอกจากมีข้าวซอยแล้วมีอะไรครับ
มีลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ ที่นำเข้ามาจากเมืองไทยค่ะ
ข้าวซอยขายเท่าไหร่ครับ
ข้าวซอยขายละ15ค่ะออเดอร์ละ 15ค่ะ
15 แล้วก็
แล้วมีขนมจีนน้ำเงี้ยว
โอ
มีหมี่คลุกค่ะ
้ มีคลุกเป็นแบบว่าเหมือนเมืองไทยที่เขากำลังนิยม
เหมือนเมืองไทยเลยค่ะพี่
อ๋อ
วันนี้ยุ่งค่ะทอดไป 50 โลแล้วค่ะ
กี่ 50 โลขนมากี่คันรถนะครับ
ใช่ สามคันค่ะ
รู้สึกว่างานที่นี่แตกต่างกับที่ชิคาโกยังไงบ้าง
งานค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วก็มีการจัดระบบระเบียบที่ดีมีมาตรฐาน
และนี่อยู่ชิคาโกนานแล้วเหรอครับ
นานแล้วค่ะ
ชอบอะไรในชิคาโก
ชอบความไม่วุ่นวาย แล้วก็ชอบความมีระเบียบเหมือนกันชิคาโกค่อนข้างเป็นเมืองที่ค่อนข้างสะอาดและมีระเบียบ
นอกจากอาหารแล้วนะครับ ส่วนของน้ำนี่ก็มีความสำคัญเพราะว่าอากาศนี่ก็ต้องบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยครับลมแรงมากเลย
ลมแรงค่ะ
แล้วก็ช่วงกลางวันก็ร้อนนะครับ ของเราคือเป็นฝ่ายเตรียมน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะขายเป็นbeverage ทั้งหมดเลยนะคะ ปีนี้คือชามะนาวแบบว่าปังมาก แบบว่ายอดขายชามะนาวคือแบบ อากาศร้อนทุกคนก็แบบต้องการ look fresh อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วความนิยมของชาเราเป็นไงครับ
ตอนนี้อันดับหนึ่งก็ต้องแน่นอนค่ะ Thai tea ใช่
ไท tea เพราะว่าอะไรคิดว่า
เราว่าหนูว่ามันเป็นแบบ Thai tea มันเป็น signature แบบเฉพาะตัวของมันมันมีความ unique ของมันนะคะ
ขายแก้วเท่าไหร่ครับ
7 เหรียญค่ะ
7 เหรียญวันนี้คิดว่าตกได้กี่แก้ว
ก็น่าจะไปที่ 80 ถัง ถังละ 20 ลิตร
ตกประมาณไม่รู้กี่แก้ว
<laughs> ไม่รู้กี่แก้วค่ะ
ประมาณ 2-3 พันแก้วได้ไหม
ปีที่แล้วอ่ะ2 วันนะคะ 8,000 ออเดอร์
ว้าว ก็ประมาณ 4,000 วันนี้ก็น่าจะประมาณสัก 3,000 2,000 3,000
ใช่
คุณผู้ชมจะเห็นเบื้องหลังของการขายของนะครับ แล้วก็มีการต่อคิวรับคิวเนี่ย ที่นี่เขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรูเบนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You are part of the what
Yes.
Promotion.
เด็กวัด
How do you feel?
I feel great. Yeah, I feel great. I mean, we used to have events and we had a few hundred people that could come, and now we have 20, 30,000 people that can come. I feel wonderful.
Feel wonderful.
And
All right.
สนุกมากมาก
สนุกมากๆ
<laughs> Yes.
What else you can say in Thai?
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
3 4 Wow, very fluent.
<laughs> Yes.
All right, thank you so much, Ruben.
<laughs>
Thank you ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เมื่อปีที่แล้วเรามาเจอพี่นะครับ
ค่ะ
ขายน้ำอ้อย
ขายน้ำอ้อยแต่วันนี้น้ำอ้อยหมดแล้ว <laughs> อ๋อก็ขาย
ขายไปกี่แก้ว
กะไม่ได้ประมาณ2 วันอาจจะประมาณ1,000 ฝาแก้ว
1,000 กว่าแก้ว คนปอกก็คือปอกกันทุกวัน
ปอกกันทุกวันเลยค่ะปอกตั้งแต่เช้าจนเย็น
แล้วคราวนี้มาพูดถึงมะม่วงบ้างมะม่วงก็คือมีมะม่วง
มีมะม่วงอันนี้เปรี้ยวๆหวานๆแล้วอันนี้เปรี้ยว กล่องละ10 ดอลลาร์ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับขายดีไหม
ขายดีค่ะปอกไม่ทันไม่มีเวลาปอกเลยค่ะ
แล้วของเรากินกับน้ำจิ้มเหรอครับ
กินกับน้ำจิ้มค่ะมีน้ำพริกเกลือแล้วก็น้ำปลาหวานแม่กาลเกต
ครับแล้วน้ำอ้อยพี่ขายเท่าไหร่ครับ
น้ำอ้อยปีนี้ขายแก้วใหญ่อย่างเดียว10 ดอลลาร์ค่ะ
10 ดอลลาร์โอเคได้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พี่ติ๋มมาขายโดนัทครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรกค่ะถุงเล็ก7 เหรียญค่ะ
ถุงเล็ก7
Big bucket 15 เหรียญค่ะ7 เหรียญนี่ให้1โหลค่ะ
อยู่มินนิโซตามานาน
อยู่มินนิโซตามา26 ปีแล้วค่ะ
แล้วมินนิโซตาของพี่เป็นไงบ้างครับ
อ๋อชอบมินนิโซตาค่ะชอบความเขียวชอบธรรมชาติของที่นี่ ชอบหิมะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็รอได้
I'm Sahitya. We are from India.
How do you feel tonight?
It's very good. It's a new experience. This is the first time we are trying street food. It's very good.
อ๋อวันนี้นะคะหนูอยู่ที่เฝ้าบูธชุดไทยค่ะ ก็จะเป็นชุดไทยทั้งสบายทั้งโจงกระเบนทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เด็กเลยค่ะ จะมาเป็นชุดสั่งจากไทยโดยตรงเลยค่ะ เริ่มต้นที่ ถ้าขายเป็นชุดนะคะ จะเริ่มที่ 129 ค่ะ แต่ถ้าเป็นเช่าเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 20 กับ 50 บาท 50 ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือเอาเงินไปเข้าวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปช่วยเหลือวัดค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นส่วนหนึ่งของงานใหญ่ ๆ แบบนี้
ดีใจมากค่ะ แล้วก็แบบ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่แบบว่าทำงานใหญ่ ๆ ร่วมกับพี่ๆคนอื่น รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันต้องทำให้ได้และทำให้สำเร็จค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ คือมันเหมือนเราได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยในตัว เพราะเราต้องแบบว่าพูดภาษาอังกฤษใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพอเขามาจับชุดเขาอยากใส่ชุดเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยชุดไทยมันก็แบบดีสำหรับเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
I really like the festival. There's just like so many things to experience here, like the different foods and like accessories and clothing. I really like wearing them. It makes me feel like more a part of my culture. People get to experience like the full Thai culture and like how they wore it like back in the day.
My mother is Thai, so I love being able to come to this festival and be able to connect back with my culture. When I was younger, I used to be able to speak only Thai, and now I really lost the ability to do so, so I'm really glad to be able to experience this again and come back to a festival about.
พูดภาษาไทยได้ไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเหรอครับ ชอบกินอะไรมากที่สุด
ชอบผัดไทยกับข้าวเหนียวกับไก่ I love the sense of community here.
Because it's just right here. Like, you bring it to Minnesota and it's all local, so.
Don't have much experience with Thai culture, so it's really nice that there's something like this that I get to experience this. Yeah, because there's not much other things like this here in Minnesota.
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับนายอาร์มนะครับยูทูบเบอร์เรียกว่าแต่ละคลิปนี่โอ้โห ปังๆทั้งนั้นเลยนะครับ
คือผมก็มาที่นี่ทุกปีนี่น่าจะปีที่ 3 แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์อีกหนึ่งประจำปีที่ต้องมา เพราะว่าจะมากินส้มตำครับ
อย่างที่เขาพูดเขาบอกว่า 20,000 คนปีที่แล้ว ปีนี้น่าจะมากกว่า 20,000 คนที่มาร่วมงานที่นี่ค่ะ
แล้วมาอยู่มินนิโซตานานเนี่ยครับ
ได้ 5 ปีแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับ ชอบคือเขาบอกว่าอากาศหนาวแต่จริงๆก็ทนได้นะ แล้วก็ธรรมชาติก็ดีครับ ธรรมชาติสวยงามมากที่นี่เราก็ไปแบบไป
ใช่
hiking
ไป hiking ไปดูแสงเหนือเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แสงเหนือมาแรงมากสวยมากค่ะ
ใช่ มีทุกฤดูเลยครับ ฤดูนี้ก็สวย ฤดู fall ใบไม้ร่วงก็สีสวย
ใบไม้ร่วงก็สีสวยมาก
หนาวก็สวยเหมือนกัน เที่ยวได้เยอะเลยครับ
ใช่
เอาฝากช่องเลยครับสำหรับเรียกได้ว่ากลุ่มอายุที่คนเขา
อ๋อ
<laughs> อาจจะเข้าไม่ถึงไง
ครับผมทำ YouTube อยู่ครับ ช่องนายอาร์มครับ 9 ARM ครับ ดูกันได้นะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ใช่
สวัสดีครับ
พี่ชื่อพี่นกค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่นกคุ้นเคยกับอากาศที่แคลิฟอร์เนียดี
ดีมาก
อยู่ที่ซานฟรานซิสโกมากี่ปีครับ
21 ปีค่ะ
ทำอะไรมาก่อนตอนนั้น
ทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของร้านฟาร์มเฮาส์ทำขนม เป็นเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
dessert
pastry เหรอหรือว่า
pastry ทำ dessert ทำแพนเค้กทำโดนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าโควิด
ครับ
มันเกิดขึ้นช่วงนั้นพอดีแล้วพี่ตั้งท้องพอดี ก็เลยต้องออกจากงานแล้วเราก็เลยต้องอยู่ที่ซานฟรานเป็นระยะเวลา
ครับ
2 ปี แล้วก็พี่ก็ท้องด้วยเขาเรียกว่า cost living มันค่อนข้างแพง
ครับ ทุกวันนี้
ทุกอย่างค่าเช่าบ้านทุกอย่างเลย ก็เลยมาที่นี่แล้วเราบอกว่าเอ้ยเรามีความสุข จริง ๆ เราควรย้ายมาตั้งนานแล้วเนี่ย
พวกเรานะคะคณะครูอาสาจากจุฬาลงกรณ์นะคะ โครงการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศนะคะ รู้สึกยินดีมากๆนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมงานสงกรานต์ Festival ของมินนิโซตานะคะ
เกินความคาดหมายจริงๆครับ เพราะว่าทุกคนคือให้ความสนใจมากๆเลยกับการแสดงของมินิคอนเสิร์ตบ๊อบบี้แบงค์โชว์แล้วก็รวมถึงลูกทุ่งด้วยครับผม
ตอนแรกนะคะก็ไม่คิดว่าจะมาอีก เพราะว่าคิดว่ามันจะเป็นงานสงกรานต์แบบธรรมดา แต่คราวนี้นะคะ มันสนุกมากเลย เพราะว่ามันไม่น่าเบื่อ
พี่มาจากรัฐอะไรครับ
พี่มาจากรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะค่ะ ปกติก็เป็นล่ามนะคะ ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
พี่เป็นมานานยังครับล่าม
เป็นล่ามนะคะ พี่เป็นเกือบ 30 ปีแล้วค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ ก็ตอนแรกก็ปกติก็เป็นคนชอบเรียนภาษาอยู่แล้ว แล้วเป็นคนที่แบบอยากจะทำงานที่ใช้ความสามารถของตัวเอง คือมาอเมริกาก็ไม่อยากจะไปทำงานร้านอาหาร เพราะว่า ก็หนึ่งมีคนทำเยอะอยู่แล้ว แล้วสองไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถของตัวเองก็เลยมาศึกษา วิธีการทำงานเป็นล่ามนี่นะคะ เลยไปเรียนรู้จากล่ามภาษาสเปนเขาก็แนะนำให้ไปสอบค่ะ พอไปสอบเป็นล่ามศาลนะคะ มันก็เริ่มจากจุดนั้น หลังจากนั้นเราก็ไปช่วยคนไทย แล้วก็คนลาวที่อยู่แคลิฟอร์เนียก่อน
แรกๆเดิมทีก็คือว่าต้องการที่จะจัด fundraising เพื่อจะย้ายวัดที่อยู่นอกเมืองเข้ามาอยู่ในเมืองนะฮะและทุกวันนี้ก็ย้ายได้แล้ว และตอนช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของบูรณาวัดยังต้องการทุนในการก่อสร้างวัดมหาศาลอยู่ด้วยเหตุนี้การจัดกิจกรรมนี้ก็เป็นหนึ่งใน เบื้องหลังอยู่ที่ว่าต้องการทำ fundraising แล้วก็เงินรายได้ทั้งหมดใช้ในการบูรณาวัดไปทั้งหมดเพื่อที่จะเร่งสร้างวัดสถานที่ให้พร้อมที่จะเป็นศูนย์รวมทางด้านวัฒนธรรม และก็ที่เผยแผ่ศาสนา
ค่ะสถานกงสุลใหญ่ณนครชิคาโกนะคะ ทางสถานกงสุลใหญ่สนับสนุนชุมชนไทยใน 14 มลรัฐในเขตกงสุลของเรา ในการจัดเทศกาลสงกรานต์และก็เทศกาลไทยค่ะ เราอยากให้ชุมชนไทยมีความเข้มแข็ง แล้วก็ดีใจที่เห็นงานสงกรานต์นี้เป็นงานสงกรานต์ for all คือมีหลายเชื้อชาติที่เข้าร่วมด้วย
อาหารไทยตอนนี้นะครับคือชาวอเมริกันเนี่ยชอบอาหารไทยมากเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ผัดไทยหรือผัดซีอิ๊วธรรมดานะครับตอนนี้คือชาวอเมริกันเคยไปเมืองไทยเนี่ยกลับมาแล้วก็อยากทานอาหารพวกอาหารอีสานอาหารลาวพวกลาบส้มลาบน้ำตกอย่างเงี้ย กำลังเป็นที่นิยมมากเลยครับในอเมริกาครับ
สำหรับสงกรานต์นะคะในปีนี้เราก็ถือว่า ได้รับการประกาศให้เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของโลกได้รับการประกาศจากยูเนสโกเนี่ย ว่าเป็น วัฒนธรรมของชาวโลกและที่เขาจะได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะเรื่องของมหาสงกรานต์
ก็พอดีว่าทางวัดพรหมวชิรญาณก็ได้ความเมตตาจากพระธรรมทูตไทย ทั่วสหรัฐอเมริกาจากหลายรัฐ ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะเป็น backup นะเป็นมดงาน แล้วก็เป็นผู้นำญาติโยมในการทำงานตรงนี้ให้ประสบผลสำเร็จ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะเป็นโอกาสดีของทุกท่านที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเจริญพร
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับแม่งานอีกแล้ว1ปีนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหยินเป็นไงบ้างปีนี้เหนื่อยกว่าปีที่แล้วไหม
บอกว่าเหนื่อยมาก แต่เพราะว่ามันใจมันรักค่ะ <laughs> มันเลยอยู่ได้ ยังรอดปีนี้แล้วก็หวังว่าจะได้จัดอีกทุกๆปีค่ะ
แล้วพี่เห็นมีจุดถ่ายรูปเยอะเลยครับปีนี้
ค่ะก็เป็นสถานที่ที่เราจำลองประเทศไทยมาอยู่ตรงที่หน้ารัฐสภาเลยนะคะ ทุกจุดนี้เป็นจุดที่เราจะจดจำความทรงจำของมหาสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยค่ะ
แล้วอย่างการจัดงานนี้มันใช้พลังงานหรือว่ากำลังทรัพย์เยอะไหมครับ
เป็นงาน volunteer ล้วนๆ แล้วก็มาด้วยใจล้วนๆจริงๆ เราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลของที่มินนิโซตานี้นะคะ แล้วก็ทางประเทศไทยด้วยค่ะ
อย่างนี้เขาให้เล่นน้ำไหมครับ
มีค่ะ มีจุดเล่นน้ำวันนี้มีสาวน้อยตกน้ำอยู่ด้านหนึ่งเลยค่ะพี่อาร์ตเราต้องไปเล่นด้วยกัน
อ๋อได้
ได้ข่าวว่าหนูอ่ะจะเป็นสาวน้อยตกน้ำมีคิวยาวเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แล้วก็หยินประชาสัมพันธ์งานถัดไปเลยครับ
ปีหน้าตรงกับวันที่ 17 และ 18 เดือนพฤษภาคมค่ะ
โอเค ยังไงขอบคุณน้องหยินมากเลยนะ ที่เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้กับชุมชนไทยรวมถึง volunteer มาทำงาน แล้วก็ให้แบบคนอย่าง LA อย่างพี่อย่างเงี้ยได้มาร่วมงานด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากเลย
ยังไงก็ฝากงาน Minnesota Songkran Festival ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับในปีหน้า 2025 ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ